สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนเรื่องตรีโกณมิตินะคะในสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตรีโกณมิติคืออะไรนะคะแล้วเราเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างเนาะ มาดู ภาพสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้กันก่อนนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้จักตรีโกณมิติเนาะว่า sin cos tan เนี่ยนะคะมันคืออะไรนะคะแล้วเราจะดูตรงไหนนะ sin cos tan นะคะก็คือจำไว้อย่างนี้เลยนะ sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดเนาะ sin ข้ามฉากนะคะลิ้นพันกัน cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดท่องอันนี้ให้ได้ก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นพื้นฐานนะคะของเรื่องตรีโกณมิติเลยเนาะถ้าเราท่องตรงนี้ไม่ได้นะคะอย่างอื่นเราก็จะไม่ได้เนาะ ท่องพร้อมกันนะคะ sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิด แล้วไอ้คำว่าข้ามไอ้คำว่าฉากไอ้คำว่าชิดตรงนี้นะคะมันหมายถึงอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาดูตรง รูปสามเหลี่ยมตรงนี้กันนะคะคำว่าดูคำว่าข้ามก่อนนะคำว่าข้ามนะคะก็หมายถึงด้านที่ตรงข้ามมุมนั้นนะคะอย่างตรงเนี้ยข้ามนะคะก็คือมุมนี้ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่ามุม A sin A ตรงนี้นะคะข้ามก็คือมุมนี้นะสมมติตรงนี้ให้เป็น x ละกัน ตรงนี้คือข้ามนะคะเดี๋ยวเขียนเป็นคำว่าข้ามดีกว่าจะได้เข้าใจเนาะ อันนี้คือข้ามนะคะคือด้านตรงข้ามกับมุมเนาะข้ามฉากนะคะฉากคือตรงไหนนะคะฉากก็คือด้านที่ตรงข้ามกับมุมฉากนะคะรู้จักมุมฉากไหมมุมฉากก็คือมุมที่ทำมุมกัน90องศาแบบนี้ค่ะด้านไหนก็ตามที่ตรงข้ามกับมุมฉากนะคะเราจะเรียกว่าฉากหรือว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะแต่เราให้เรียกสั้นๆว่าฉากนะคะเวลาจำจะได้จำได้ง่ายๆเนาะตรงนี้เราก็เขียนไปเลยว่าฉาก และชิดนะคะชิดก็คือ ด้านที่ใกล้ชิดกับมุมนะคะเนาะก็คือตรงนี้นะชิด คราวนี้อาจจะมีคำถามว่าเอ้าแล้วด้านนี้มันก็ใกล้ชิดกับมุมเหมือนกันมันทำไมไม่เป็นชิดล่ะคะคือด้านเนี้ยมันเป็นด้านที่ตรงข้ามมุมฉากแล้วนะคะมันจะเป็นชิดพร้อมกันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านที่มันใกล้กับมุมเนี่ยมันจะมี2ด้านเนาะก็คือด้านที่ตรงข้ามมุมฉากกับด้านที่อีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเราจะเอาด้านที่ชิดกับมุมที่ไม่ได้ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเป็นด้านชิดนะคะคราวนี้ก็เข้าใจคำว่า ข้ามฉากชิดแล้วเนาะก็ตามนี้เลยนะคะ sin A นะคะก็คือข้ามกับชิดคราวนี้นะคะเรารู้จัก sin cos tan ไปแล้วนะคะเราลองมาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือจะเป็น cosec sec แล้วก็ cot นะคะตรงนี้มันจะตรงกันข้ามเลยเนาะอย่าง sin เนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามกับคำว่า cosec นะคะ cos ก็จะตรงกันข้ามกับคำว่า sec แล้วก็ tan ตรงกันข้ามคำว่า cot นะคะตรงข้ามอย่างไรเนาะอันนี้มันเป็นข้ามฉากใช่ไหมตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็นฉากข้ามแบบนี้ค่ะ หรือถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ต้องจำตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจำแค่ตรงนี้แล้วก็จำว่าตัวไหนที่ตรงข้ามกับตัวไหนนะคะ เราก็แค่สลับกันเนาะถ้าใครขี้เกียจจำเยอะนะคะ ก็จำแค่3ตัวนี้หลักๆเนาะแล้วก็จำว่าตัวไหนคู่กับตัวไหนนะคะ แล้วเราก็ค่อยจำที่มันสลับกันเนาะอย่าง sec ตรงนี้ก็จะเป็นฉาก กับชิดนะคะ cos ก็คือจะเป็นชิด หารด้วยข้ามแบบนี้ค่ะ มันจะตรงกันข้ามกันนะคะ โอเคเนาะตรงนี้จำให้ได้นะคะแล้วคราวนี้ถามว่าแล้วเรามาใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ เวลาในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีโจทย์นะคะคำถามที่เกี่ยวข้องกับมุมพวกนี้นะคะ อย่างเช่นสมมติเขาบอกว่า ถ้ามุมเงยของสายตาแมวนะคะ มองไปที่นกซึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะ เท่ากับ 30 องศาเนาะและแมวอยู่ห่างจากโคนต้นไม้นะคะ 16 ฟุต จงหาระยะห่างของแมวกับนกที่เกาะนะคะ จากโจทย์เนี่ยถ้าเราจะสร้างเป็นตารางก็สร้างเป็นภาพนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ก็คือแมวนะคะ มองนกเนาะอยู่นะคะที่มุม30 องศานะคะ ตรงนี้ห่างจากโคนต้นไม้ สมมุติว่าตรงนี้มันเป็นต้นไม้ สมมุติอันนี้มันเป็นโคนต้นไม้สมมตินะคะ ตรงนี้มันเป็นโคนต้นไม้ตรงนี้เป็นโคนต้นไม้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้แบบใหญ่ไปเลยนี่เป็นโคนนะมันเกาะอยู่บนกิ่งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็แมวเนี่ยมองตรงนี้ไปนะคะ สิ่งที่เขาต้องการหาคือระยะห่างกับแมวกับนกระยะห่างของแมวกับนกที่เกาะนะคะ คือสิ่งที่เขาต้องหา สิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมก็คือ x ตรงนี้เนาะเรามาดูจากโจทย์นะคะ จากโจทย์เนี่ยมุมตรงนี้มันจะเป็นมุม 90 องศาถูกไหมนะคะแล้วจากโจทย์เนี่ยถามว่าเขาให้อะไรมาแล้วเขาถามอะไรเขาให้อะไรมาคะมุมตรงนี้ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็น30นะคะ ตรงนี้มันด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องให้เป็นฉากถูกไหมคะไอ้ตรงนี้คือฉาก เขียนไปเลยตรงนี้คือฉาก ส่วนตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นฉากตรงไหนจะเป็นชิดคะ มุมที่เขาให้มาตรงนี้ก็เป็นชิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ โจทย์ข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับคำว่าฉากกับคำว่าชิดเนาะแล้วมาดูนะคะ sin cos tan อะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับฉากแล้วก็ชิดอะไรคะ cos ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะ เราสามารถนำสูตร cos เนี่ยมาใช้ในข้อนี้ได้เลยเนาะเราก็เขียนไปเลยเนาะ cos 30เท่ากับชิดฉากนะคะแล้วก็เขียนโจทย์ไปเลย cos สมมตินะ cos 30ใช่ไหมคะ เท่ากับ ชิดคือเท่าไหร่คะชิดก็คือ16ถูกไหมชิดตรงนี้เนาะเท่ากับ16ส่วนฉากเนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องหาใช่ไหมคะส่วน cos 30มีค่าเท่าไหร่คะ cos 30มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2ถูกไหมcos 30มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2เนาะ แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำการแก้สมการนะคะ หาค่า x ให้ได้นะคะ หาค่า x ให้ได้อ่ะอันนี้ให้มองถึงประโยชน์นะคะของตรีโกณมิติเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่จะใช้กันหลักๆเนี่ยมันก็จะมีพวก cos พวก tan พวกนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นมุมแบบมองขึ้นเงยก็จะใช้ cos เป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของมันนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ คนไหนเนาะเข้าใจนะคะ พื้นฐานของเรื่องตรีโกณมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสนะจะมาสอนทำเกี่ยวกับโจทย์นะคะ แบบนี้เนาะเอาแบบละเอียดเลยสอนวิธีการคำนวณด้วยนะคะ แต่สำหรับคลิปก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย
นี้